สักสิบสองชั่วโมงก็พอแล้วครับ
จริงๆแค่สิบสองชั่วโมงก็พอใช่ไหมคะ
ในใน จริงๆในใจผมอะสิบสองชั่วโมงก็พอครับในการให้น้ำครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยหลังจากที่เราตัดไปแล้วแล้วเราผ่ากอแล้วเราให้น้ำเนี่ย
ค่ะ
สิบสองชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้โห ข้างล่างนี่เมตรกว่าแล้วอะกว้างอะ มันมันจะบานออกไปข้างล่างครับพี่เมตรกว่าแล้ว นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเอา เอ็ม พี ไอ มา คลุกใบมาคลุกใบก่อนแล้วค่อยเอา เอ็ม พี ไอ แต่ถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่รีบ กิจกรรมของเราเนี่ยปกติจะสามตัวทีเดียวพร้อมๆกันก็คือผ่ากอ คลุกใบแล้วก็ เอ็ม พี ไอ นะครับแล้วค่อยให้น้ำ สามคันเลยครับ ไล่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 ตูดกันเลยอย่างเงี้ยผ่ากอนำหน้าก่อน ผ่ากอนำหน้าเสร็จปุ๊บ คลุกใบตามก้นคลุกใบมันจะไวมันใช้เกียร์หนึ่งไฮ ไอ้นี่มันช้ามันต้องให้มันไปสักครึ่งวันก่อน นำหน้าไปก่อน ครับชาวไร่สามารถทำต่อเนื่องได้คือหมายความว่าตัดไปใส่ปุ๋ยไป ถูกไหมครับชาวไร่ส่วนใหญ่ก็ตัดวันนึงก็แค่สิบไร่เท่านั้นแหละ ถูกไหมครับหรือคิวที่นี่ตัดเยอะ
เจ้าของรถตัดเองค่ะ
น่าดิอ่าสมมติถ้ายี่สิบไร่ถูกไหมครับถ้าพี่สมมติว่าพี่ตัดวันละยี่สิบไร่พี่ก็สามารถทำวางแผนในการบำรุงตามตูดเนี่ยประมาณสิบกว่าไร่ยี่สิบไร่ ตามก้นไปเรื่อยๆตัดเสร็จก็ บำรุงเสร็จพอดีเพราะกิจกรรมนี้อย่างที่เรียนครับ หลังจากเริ่มเราเห็นแถว เห็นแถวเนี่ยก็คือมีหน่อขึ้นนิดๆก็เริ่มทำงานได้เลย ถูกไหมครับดังนั้นไอ้ปกติเนี่ยเห็นแถวเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดแปด วัน ก็เริ่มจะเห็นแถวแล้ว พอเห็นแถวเราก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการบำรุงได้เลย ไม่ต้องรอ นะครับก็อย่างที่เรียนครับเครื่องมือสามตัวทำไมต้องคลุกใบทำไมไม่เอาใบไว้อย่างนี้เราบอกเลยว่าใบไว้อย่างนี้เปลืองต้นทุน ต้นทุนคืออะไรก็คืออินทรีย์วัตถุมันปลิวหาย ใบอ้อยเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆเรานึกว่ามันไม่ผุจริงๆมันผุเร็ว นะครับแล้วเวลามันผุเร็วเนี่ยข้อเสียเวลามันเจอแดดปุ๊บมันจะ เป็นฝุ่นเร็วพอมันเป็นฝุ่นปุ๊บลมมาปุ๊บมันห่อไปให้ใครก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เราเอาไว้ไว้เอาไว้ใบเนี่ยถ้าเราสังเกตจริงๆเอ๊ะ ทำไมผ่านไปเดือนสองเดือนใบมันเหลือนิดเดียววะ เคยสังเกตไหม ถ้าไปดูให้ดีๆนะครับแปลงไหนที่ว่าเขาไม่ไม่ได้เอาใบออก เอาใบไว้คาแปลงเนี่ยผ่านไปสองเดือนทำไมเออทำไมใบมันเหลือน้อยวะมันไปไหนวันนี้ครับครับผมสมนึกประธานทิพย์ครับขออนุญาตแนะนำชาวไร่ครับพี่ไพฑูรย์ครับ พี่ไพฑูรย์ก็เป็นชาวไร่อยู่ที่
ทุ่งมหาชัยครับ
ศรีนครนะ จริงๆตรงนั้นอยู่เรียกอำเภอศรีนคร
ครับ อ่า อ่าอำเภอศรีนครบ้านทุ่งมหาชัยครับ
บ้านทุ่งมหาชัยจังหวัด
ครับ สุโขทัยฮะ
สุโขทัยนะนี่สุโขทัยเดิมๆเลยนะครับอันเนี้ย
ครับผม
พอดีวันนี้มาปะกันเจอกันซึ่งทางโรงงานน้ำตาลต้องขอขอบคุณทางโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยนะครับ
<chuckles>
ที่เปิดโอกาสให้ทางนครสวรรค์สตีลเราได้เอาเครื่องผ่ากอมา ให้พี่น้องชาวไร่ได้ทดลองใช้เพราะว่า ตอนนี้เป็นจังหวะที่สำคัญครับเราต้องพยายามเพิ่มผลผลิตครับเพราะว่านะผลผลิตเราตกต่ำเยอะเนื่องจากฝนแล้ง
ครับ
อ้อยตอเราก็เสียหายเยอะนะครับดังนั้นผ่ากอเนี่ยเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้อ้อยตอเรากลับมาดีขึ้นเพราะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการทำให้พลังงานอ้อยที่มันหมดหมดไปเนี่ย มันมีพลังงานมากขึ้นอ้อยก็จะแตกกอมากขึ้นก็เลยมาเจอพี่ไพฑูรย์ซึ่งเป็นชาวไร่ยุคต้นๆของนครสวรรค์สตีลเลยใช้เครื่องมือนครสวรรค์สตีลมาน่าจะยี่สิบปีแล้ว นะนะครับต้องขออนุญาตพี่ไพฑูรย์ช่วยแนะนำ พี่พี่น้องชาวไร่อ้อยหน่อยว่าใช้เครื่องมือเราแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ครับ
ร่ำรวยขึ้นไหม
ก็เครื่องมือของนครสวรรค์สตีลก็ ก็ช่วยเอ่ออำนวยความสะดวกในการปลูกอ้อยของเรา เก็บเกี่ยว หรือบำรุงตอหรือเก็บหญ้าอะไรก็มีหลายๆอย่างเครื่องมือทุกตัวใช้ได้ครับ
ครับ <laughs> รวยขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ <chuckles> อยู่ที่ฝนฟ้าด้วย
<laughs> อ๋ออยู่ที่ฝนฟ้าด้วย
ฝนฟ้าดีก็รวยขึ้น <chuckles>
อื
ใช้มากี่ปีแล้วคะ
ม
ของผมเหรอ
น่าจะยี่สิบแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีนะน่าจะยี่
เครื่องมือเสียหายเยอะไหมคะ
ก็ก็มันก็ใช้ไปมันก็ชำรุดตามกาลเวลาเราก็ซ่อมได้มีอะไหล่
ซ่อมได้
มีอะไหล่ทุกชิ้นซ่อมได้
ซื้อซื้อรุ่นใหม่บ้างเนาะ
ครับผม <chuckles>
ต้องซื้อรุ่นใหม่ด้วยเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าพี่เขาก็ตามเครื่องมือเราอยู่
ครับครับ อ่า
นะครับก็ถือว่าเป็นชาวไร่รายใหญ่ครับไม่ได้ทำอ้อยแค่ร้อยสองร้อยไร่นะพี่ไพฑูรย์ทำเยอะหกเจ็ดร้อยไร่เท่าที่จำได้ตอนสมัยนู้นนะ
ครับ
ที่ผมมาแรกๆเนี่ยพี่ไพฑูรย์ทำจะประมาณหกเจ็ดร้อยไร่
ครับใช่
นะครับก็
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนั้นอยู่
ยังอยู่เท่าเก่า
ครับผม
เครื่องมือใช้มาเกือบยี่สิบปีนี่เครื่องมือยังใช้ได้อยู่ทุกตัวไหม
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ทุกตัว
คะ
ทุกเครื่อง
โอ้แสดงว่าดูแลดีมาก
ก็ลูกปืนแตกชำรุดอะไรเราซ่อมได้
ดูแลดี เราซ่อมได้ก็
มีอะไรให้นะก็มี
มีอะไรให้
ที่สวรรคโลกก็มีอะไรให้อยู่แล้ว <chuckles>
อ่าเรามีศูนย์บริการชาวไร่อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกซึ่งห่างจากบ้านพี่เขาก็สิบกว่าโลได้มั้งอ่าประมาณสักสิบกว่าโลได้ไม่ไกลไม่ไกลนะครับก็
ประมาณสิบโลฮะครับผม ครับ
สามารถไป แล้วปีนี้อ้อยเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็
ปลูกเยอะไหมพี่
อ่า ตอนนี้เตรียมดินอยู่ประมาณสองร้อยไร่
โอ้จะปลูกต้องสองร้อยนะครับสอง
แล้วปลูกเสร็จไปแล้วขึ้นขึ้นประมาณหกสิบเจ็ดสิบเอ่อเซน ประมาณร้อยกว่าไร่ไปแล้ว
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะปลูกเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่านะราคากำลังดีเนาะตอนเนี้ย
อ่า ปลูกที่ปลูกไว้ร้อยกว่าไร่ที่ต้นพฤศจิกา
พักแปลงไว้โอ้ค้ำแล้งเลยสิ
ครับผม พฤ
ปลูกค้ำแล้งเลย
อ่าพฤศจิกา มาธันวาถึงจะมาปีใหม่นี้
อืมอ้อยโตแล้วเนาะตอนนี้
ก็ ตัวเลยหัวเข่าหมดแล้วครับ
อ๋อครับครับดีดีครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับเพราะว่าเราก็มีส่วนส่วนหนึ่งทำให้พี่น้องชาวไร่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเรานะครับมา ยี่สิบ ปีนะครับก็ได้ยังเห็นพี่เขายังไม่แก่เลยอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะนะยี่สิบปีที่แล้วยังไงก็ยังดูหล่อเหมือนเดิมอย่างนั้นนะครับ
เริ่มเริ่มทำอ้อยตั้งพศหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าโอ้โห ตั้งแต่หนึ่งเก้านี่กี่ปีแล้วเนี่ยสี่สิบกว่าแล้วนะเออแต่ใช้เครื่อง
ใช่ใช่
วิธีการทำอ้อยแบบห้าขั้นตอนอย่างของคุณพีโดหรือว่าที่เราเรียนรู้แนวแนวทางของ NKS เนี่ยค่ะทำง่ายขึ้นไหมคะจากสมัยก่อน
เออ
ก็ก็ง่ายขึ้นฮะก็ก็ง่ายขึ้นแล้วก็เป็น เอ่อเป็นข้อแนะนำที่เราไม่ไม่เคยรู้เคยเห็น รู้เห็นขึ้นเราก็มาปฏิบัติใช้กับในไร่เราครับ
เราใช้ได้จริงด้วยไหมครับพี่
ได้จริงครับ
ได้จริงนะไม่ใช่เรื่องหลอกเนาะ
ครับ ไม่หลอกไม่หลอก <chuckles>
ไม่ใช่วิทยาการเอามาหลอกๆแล้วก็หายไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องมือทุกตัวใช้ประโยชน์ได้ครับ
ได้ประโยชน์จริงๆคุ้ม
ครับ
อ้อยใหม่เฉลี่ยได้ประมาณกี่ตันต่อไร่
คุ้มไหมครับพี่
อ่าเขตที่ผมทำอยู่ก็ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดตันถ้าฝนฟ้าดีนะฮะ
อื
ถ้าแรงๆก็อย่างปีที่ผ่านมาไม่ถึงสิบตันสิบกว่าตันนิดหน่อย
ม อ๋อ ก็ยังไม่ขาดทุนนะเพราะว่าต้นทุนด้วยวิธีการที่เราใช้แต่เครื่องจักรเนี่ยถือว่าต้นทุนมันน้อย
ครับ
นะครับต้นทุนมันน้อยถ้าเราเอ่อผลผลิตถึงจะเจ็ดตันแปดตันเนี่ยกับวิธีการเราเนี่ยแล้วราคาขนาดนี้เราอยู่ได้ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ขาดทุนหรอกครับแต่อาจจะได้กำไรน้อยหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่าฝนฟ้ามันแรงจริงๆก็อาจจะได้กำไรน้อยหน่อยแต่ไม่ผมเชื่อว่าปีนี้
ก็
เอ่อราคาจากที่ดูราคาน้ำตาลโลกกำลังขยับขึ้นแล้วแล้วก็ โดยปกติประเทศบราซิลกับประเทศเราเนี่ยจะตรงกันข้ามกันคือถ้าเราแล้งเขาจะฝนดี
ครับ
ถ้าเราฝนดีเขาจะแล้ง
ครับ
ดังนั้นเราก็หมายหมายมั่นเหลือเกินว่าปีนี้ของเราฝนจะดี
อืม
นะครับแล้วก็ทางซีกนู้นก็จะแล้งอ่าพอทางนู้นเขาฝนแรงผลผลิตเขาตกปุ๊บ ราคามันก็จะขึ้น
ครับ
พอราคาขึ้นพวกเราก็จะมีเฮตันละสักพันสองพันสามพันสี่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อ่า ก็
ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีที่ชาวไร่จะมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้น
ครับก็ดูแลดูแลของเราให้ดี
ดูแลของเราให้ดีครับก็ก็ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ไพฑูรย์นะครับ
<chuckles> ครับ
ที่เป็นลูกค้าที่ดีอุดหนุนของเราโดยตลอดนะครับแล้วก็อะไรที่อยากจะให้เราเข้ามาช่วยพัฒนาต่อก็ยินดีนะครับต้องขอบคุณพี่ไพฑูรย์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ ครับ